ในเจ้าสู้กูก็เพียเนอะติดตามอะไรนะนะย้อนติดตามอะไรนะเจ้าสู้กูก็นะ
ไว้ ลูกมันอ่อน ใจ นอนก็เป็นน้องนอพังเดลับนวลนอสุนอ
เฮาเป็นเพื่อนกันเนาะด้วยไร
เดยันตัวที่ค่ะพอสู้ใจอ่อนใจเตไข่หม้อไข่ย้อนเป็นนำจับ
อันเท่าไหร่ไม่วะ
อันเมื่อลองตัวยิงน้องเขาตัว
อันปีใจปืน
ใจลูกหักอ่อนปีหอมห้วยใจปีเหลียงล้อมตัวเยาวนอตวนเฮาเตหักสือยิงก็ยังเปิงเมาไหลตั้งห้องตั้งให้ใส่อำสา
ฮักเมินละล่ะ
บ่ กันยอกันมาเตอสับเมียนใจสาย
ตัวตนสู่เฮาย่ำหันสู่ม้อ
อัน ที่ เยี่ยมที่
ลอยลูกขิงข้าวอันใสปีมาหันเมียนญาติอีกตัวเราถ้วยหน่อยเปียโน
เอ๊
คำแนว
ธรรมดาเนี่ยนะ
จองตั้งตุกจางสุเกิดไหมสายปีสังเลย
มีโอ้เนี่ยนะ
ปีปีปืนใจได้ก็หักแร่มีไว้หนังมันนะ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 
ใจลูกเอ็นอ่อน
ถ่อมก้ามก็ถ่อมก้ามหรอ
อยู่ที่สา
โอเคโอเค
หนุ่มเยือนใจ
น้ำคงโทรถามความเห็นไหม
จังเฮ็ดจึงมือหอมปวงรอน้องสู่ยิง
บ่ฮักได้ไรกา
เลยลองฮักออกลองเปียงลองยิงปีนั้นจริงไว้เจ็บมันมันเลยนะสั่งเสื้อวันนาใจปีเจ้าสั่งเลยมือปวงอยู่สั่งเลยมือเตะป่วยส่องมังกาละวันคิดหอมโตแล้ว
ไปอยู่คะนะไปอยู่คะนะ
อันจวนเฮาที่ฮักสู่อยู่กูคือยามนอสู่นอลองฮักใจปีมีไว้เหนือสู่ที่มันหือเจไลมันหือเจมีที่หลงที่ลืมฮักเกิมสู่น้องกูอยู่ค่ะปอว่าปีเตกาเตียงก็วนหันหน้าเราชอ
อ๋ออย่าลืมกันค่ะหน้าแต่ติดตามสุ่มอะไรมาเร็วน่ะ
เราก็ก็ตั้งฮักเปื้อนนาอันตวนเฮาเตียอยู่ตั้งฮักสู่ก็อยู่จังเลยตกปะหลังปะเลียนอยู่ใจเปื้อนอยู่ที่เฮาเตียสมพอเลยเป็นตั้งห้องเลือดอยู่เป็นตั้งห้องตั้งให้ใจอำอยู่เพราะว่าหันนอนยิงมือห่มข้างเปื้อนที่ใส่ปีหือเสือ
เป็นก้อนที่หนึ่งกำเดียวค่ะพี่
ด้วยลูกอีกโทน้อยน้อความปลุกในต้อยในใจปีลักกะแต่นายเลยยิงน้องอำในก็เขียนตัวน้องยิงปีน้ำมีน้ำใจน้ำคอเสมีเมียบตายใหญ่ใหญ่ว่าว่าน้องอันหักใจปีอยู่ในก็จะปีให้มันเปลืองลอยยาน
อ๋อค่ะ
อย่าปีให้มัน
อ๋อค่ะ
เปลืองลอย
เก็บไปกูคอกูกำยอค่ะยิ้มสวยขอบคุณนะคะอ่ะหมอกามเรียนในเปิ้นว่าลิ้นมีรูปอุปงบเป็นในตองหมอหักเผอคาแต่ถามด้วยปีหมอกามเฮาอินรู้ก็เปิ้นว่าเฮาบ่ได้หันหน้าหันตาสู่ในก็เฮาย้อนถามสู่สองระยะต้องมีลูกมีเม
ยาน โอ้ค่ะ
เกมนะ
สิบตีนก็พอตีหักเลยหักสูงนั้น
แต่ทำอ่ะยังติดตามเลยอ่ะเอ้ก็เปิ้นก็หันลูกหันเมียมันโย